เก๊ะหน้ารถฝั่งซ้ายมีเสียงดังเวลาวิ่งบนถนนครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AOMSENSEI ครับวันนี้นะฮะเราก็จะมี topic หลังจากที่ทำคลิปนะครับวิดีโอนะครับทั้งรีวิวพรมนะครับแล้วก็รีวิววันรับรถหลายๆคนนะครับเข้ามารับชมนะครับแล้วก็ให้ความสนใจกับตัว Toyota Veloz กันเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็สอบถามข้อมูลกันมามากมายมหาศาลนะครับวันนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ใช้รถนะครับไป 2 สัปดาห์และขับไปกว่า 2,000 กิโลแล้ววันนี้ผมจะมาพูดนะครับว่าอะไรบ้างนะครับที่เป็นข้อดีและมีอะไรบ้างที่เป็นข้อเสียที่ผมเจอมานะครับเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ฟังทีละประเด็นเลยนะครับ
Okay.
สำหรับข้อดีนะครับเรื่องแรกนะครับตัว Toyota Veloz เนี่ยเป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งที่ประหยัดน้ำมันพอสมควรเลยนะครับความเร็วที่ผมทำนะครับอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตรถึง 110 กิโลเมตรนะครับวิ่งต่างจังหวัดเป็นหลักนะครับน้ำมันนะฮะผมจะได้อยู่ที่ประมาณ 17 กิโลต่อลิตรจนถึง 19 กิโลต่อลิตรนะครับถ้าวันไหนขับช้าๆรถไม่เร่งมากนะครับแล้วก็มีพื้นที่โฟลว์เยอะๆเนี่ยอาจทำได้ถึง 22 กิโลเมตรต่อลิตรเลยด้วยซ้ำก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวครับผมเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปใช้ในยุคที่น้ำมันแพงนี้มากๆเลยนะครับ ข้อที่2นะครับผมระบบรักษาความปลอดภัยนะครับต้องบอกว่าระบบรักษาความปลอดภัยของเจ้าตัว Toyota Veloz เนี่ยผมได้ลอง test มากับการใช้งานกว่า 2,000 กิโลเนี่ยเกือบทั้งหมดแล้วมีที่ยังไม่ test ก็คงจะเป็นแค่ระบบป้องกันนะครับการเหยียบคันเร่งผิดจังหวะเนี่ยอันนี้ผมยังไม่เคยใช้แล้วก็ไม่คิดจะลองใช้ด้วยครับแต่ว่าอันอื่นๆนะครับไอ้พวกตัวช่วยนะกล้อง 360 องศานะฮะช่วยในการเข้าไปในช่องแคบๆเนี่ยผมได้ใช้แทบจะทุกวันเลยเพราะว่าที่จอดรถของผมเนี่ยค่อนข้างแคบและเป็นพื้นที่ยาวต้องจอดต่อกัน 2 คันนะครับมีรถกระบะอีก 1 คันด้วยนะฮะทำให้มันต้องใช้ตัวกล้องนะครับแล้วก็ตัวเลนในการวัดระยะนะครับไหนจะมี guidance ของตัว Toyota Veloz เนี่ยช่วยในการคำนวณนะฮะระยะในการเปิดปิดประตูอีกสามารถใช้งานได้เลยคุณผู้ชมอันนี้ดีมากระบบการเตือนรถออกนอกเลนนะฮะระบบการช่วยดึงรถนะครับกลับมาเนี่ยอันนี้ผมใช้บ่อยอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับที่มันใช้บ่อยเพราะว่าผมนะเป็นคนขับรถที่ รู้อยู่นะครับว่าถนนบ้านเราเนี่ยมันเอียงไปทางซ้ายผมเลยจะขับชิดไปทางเลนขวามากแล้วพอชิดเลนขวามากเนี่ยบางทีนะฮะเราอาจจะเหลื่อมๆเข้าไปเลนเขานะครับรถมันก็จะเตือนแล้วติ้งติ้งติ้งหรือว่าถ้าเหลื่อมเยอะเกินเนี่ยมันก็ดึงกลับเข้ามาให้เลยเนี่ยอันเนี้ยเด็ดมากเลยครับส่วนข้อดีอื่นๆเนี่ยผมก็ยังบอกไม่ได้นะว่าจะมีอะไรดีขนาดนั้นนะครับคงต้องใช้ไปสักประมาณ 10,000 20,000 โลอาจจะมาบอกอีกครั้งนะครับว่าข้อดีของเจ้า Toyota Veloz เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่าซึ่งตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็น นะครับก็มีประมาณนี้แหละหลักๆนะครับอื่นๆนะครับสามารถใช้งานได้ตามปกติทั่วไปเลย มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างอาจจะไม่ใช่ข้อเสียซะทีเดียวแต่ผมเห็นแล้วหนึ่งเนี่ยเป็นจุดที่ขัดใจมากๆเลยนะครับข้อแรกนะครับเจ้าตัว Toyota Veloz ที่ผมเจอนะฮะหลังจากขับมา 2,000 โลเก๊ะหน้ารถฝั่งซ้ายนะครับมีเสียงดังเวลาวิ่งบนถนนครับถ้าจอดนิ่งๆเนี่ยไม่มีแต่ถ้าวิ่งนะครับบนถนนยิ่งถ้าเป็นถนนลูกรังเมื่อไหร่จะมีเสียงดังเลยนะครับเสียงประมาณไหนนะไปชมกันได้เลย เนี่ยฮะเสียงที่ผมเจอซึ่งผมไปดูใน Veloz Thailand Club ก็เจอคนที่มีเหตุการณ์แบบเดียวกับผมหรือมีประสบการณ์แบบเดียวกับผมกับเก็บหน้ารถเนี่ยนะฮะประมาณนี้เลยนะครับซึ่งสามารถแก้ไขได้นะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมเอารถไปเข้าศูนย์ตรวจเช็คสภาพ 1,000 กิโลนะฮะก็แจ้งกับทีมงานช่างว่าเนี่ยเก๊ะหน้ารถของเราเนี่ยมีเสียงแบบนี้แบบนี้แบบนี้เอาคลิปให้เขาดูเขาก็แก้ไขให้นะครับแล้วก็ทำการใส่แผ่นซับเสียงนะฮะซึ่งณตอนนี้เนี่ยเสียงมันหายไปแล้วนะครับสำหรับใครที่เจอเหตุการณ์แบบผมนะครับก็ถ้าเข้าไปเช็คระยะ 1,000 กิโลเมตรสามารถแจ้งกับช่างได้นะครับไม่เสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับข้อเสียข้อที่2นะครับล้อรถเนี่ยมันไม่ได้มีบังโคลนหลังนะครับทำให้มีการดีดขี้ฝุ่นนะครับขึ้นมาที่หลังรถเยอะมากนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นแบบช่วงฝนตกหน่อยนะครับแล้วไปวิ่งบนทางที่มันเป็นโคลนนิดนึงเนี่ยดีดขึ้นมาแบบว่าโอ้จนบังกล้องแล้วกล้องมองหลังนี่ไม่สามารถใช้งานได้เลยทีเดียวลองสังเกตที่รูปนะฮะเห็นไหมครับว่าหลังรถผมเนี่ยขี้ฝุ่นเยอะมากนะครับและขี้โคลนเนี่ยติดเต็มหลังรถเลยเพราะว่า เวลาวิ่งบนทางลูกรังเนี่ยยางมันดีดขึ้นมาจากถนนเนี่ยขึ้นมาที่ตัวหลังรถนะฮะบางครั้งนี่ถ้าวิ่งโคลนแบบโคลนจัดๆเนี่ยกระจกมองหลังเนี่ยมองไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็กล้องมองหลังเนี่ยโอ้โหขี้โคลนปิดมองไม่ได้เหมือนกันนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อเสียสำคัญมากๆเลยเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราวิ่งโคลนแล้วจำเป็นต้องถอยหลังเข้าซองเนี่ยโหกล้องก็ใช้ไม่ได้กระจกมองหลังก็มองไม่เห็นนะครับต้องใช้กระจกแค่2ฝั่งอย่างนี้แล้วกะระยะด้านหลังล่ะเราจะทำอย่างไรใช่ไหมฮะก็ต้องลงไปเช็ดกล้องเอยลงไปเช็ดกระจกเอยซึ่ง ผมมองว่ามันลำบากจนเกินไปนะอันเนี้ย ก็ถือว่าเป็นข้อเสีย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะลองแก้ไขโดยการติดบังโคลนก่อน โดยที่ผมจะซื้อบังโคลนออกมานะครับผมสั่งไว้แล้วล่ะจาก Lazada ประมาณ 400 กว่าบาท เดี๋ยวผมลองติดนะครับแล้วก็ลองใช้ดูสักพักหนึ่งผลมันดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
Okay.
ซึ่งก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้รถไปประมาณ 2,000 กิโลที่ผมพบเจอมานะทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับคุณผู้ชมนะครับที่เป็นแฟนรถนะครับหรือว่าเป็นเจ้าของ Toyota Veloz เนี่ย มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ที่ด้านล่างหรือว่าอยากจะถามคำถามอะไรเพิ่มเติม อยากได้ข้อมูลเพิ่ม ผมกำลังจะออกรถรุ่นนี้ครับกำลังจะซื้อรุ่นนี้ครับ ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาให้กับคุณผู้ชมเองนะครับผมอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีคลิปประมาณนี้แล้วกันเป็นคลิปสั้นๆนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับ แล้วถ้าชอบใจนะก็ฝากด้วยนะครับ กับการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์วิดีโอนะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ